สวัสดีครับเถ่าแต่เขียวเตี้ยวยังหนุ่มสามทิดชาแนลแม่เราครับผม ครับกลับมาผมมาพอกับสามทิดอยู่นี่ครับอยู่สะพานของเพิ่นก่อสร้างนี่เนาะครับ ครับว่าที่พาพี่พาน้องมา วานเขาไม่พี่น้อง เขา ที่เขาวานไป มัน ก็เกิดอยู่ครับแต่ว่ามัน มันเกิดบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยว่าเสียทิดหลามาปั้นให้ไหมครับเพราะว่าแม่บ้านเขา เขาบ่มักเนาะครับเขาอยากเฮ็ดไหม ซ้ำแต่ว่าสามทิศนั่นก็ว่ามันเกิดใส่ได้อยู่ดอก ส่วนมันสีแตกก่อแตกหยังถึกน้ำถึงหยังมากอะ สีพอดีเนาะครับเนาะ แต่ว่าแม่บ้านเขาบ่มักครับก็เลยเสียให้ทิดหลามาเฮ็ดให้ไหม นี่ครับอยู่หม่องเพิ่นก่อสร้างนี่ละ เพิ่นก็เทข้านเท เสาขึ้นมาได้หลายเติบแล้วครับ น้ำก็มีซึมมีไหลลงมาเรื่อยๆอยู่ นี่ครับว่าเทที่ลาขามมานี่เลย หมองที่มันขาดมันขามบ่ได้ดอก สิให้ลงมาห่วยเราก็สิขึ้นมานี่เลยครับ ลองเบิ่งว่ามันสิขามได้บ่ นี่ครับมันก็เฮ็ดงานทุ่มมืออยู่ ท่านสอทอเพิ่นนี่ละ เทได้สามข้านแล้ว นี่ก็เพิ่นกำลังสิตีแบบว่างแบบ นี่กีฬามาแล้ว มีสองคันอยู่ อ่ะกีฬาสิลงได้บ่ มันค่อนข้างสีตะลิงมันสีสั้นจังไงพี่น้อง บ่เอาเขาลงก้อนเตีย นี่ครับลงมานี่ เราก็สิ ย่างมานี่เลยครับเราก็สิขึ้นไปนี่ ถอยดากมาวะนี่ เราก็สิถอยดากขึ้นมาเอาครับ นี่จังไหนให้แก้เสียวของนาขึ้นมา เขาสิเปียกวะนั่นน่ะ เขาเขาเขา อ่าได้อยู่ครับเนี่ยบ่ได้ดันบ่ได้นี่ยากหรอก โอเค นี่ครับพันเขา เสี่ยวคนกำลังนำกลมา มาได้บ่ล่ะ คันนั้นคันไงก็ครับ <laughs> คันนี้สิใหญ่ก็ครับ บ่ยานคันนี้บ่ยาน ล่างอยู่หันเลยล่างเลยล่างเลย พอแล้วพอแล้วมันเป็นหลุมอยู่หัน ไป ไปครับน้ำทิลาไปไป ว่านให้ให้แกสะก่อนแต่ว่าสิแกปั้นสะก่อนรอบหนึ่งครับ แต่ว่า ก็สิเบิ่งก่อนว่าสิได้เอารถคันนี้ไถก่อนบ่ จังสิว่าน เราจะให้แกปั้นอีกเนาะครับเนาะ เนี่ยครับพี่น้องให้น้องเนี่ย ให้ทิลาปั้นเปียงหนึ่งครับนี่ปั้นซ้ำนี่ก็พอ ข้างบนนี่ก็เกิดอยู่แม่นเฮาแม่นมันเกิดดีมันก็เป็นเอียดครับน้ำมัน มันมันมันเขินครับทางนี้ นี่ให้ทิลาปั้นครับ วานเลยครับบ่ไถวานแล้วก็ปั้นเลย ได้อยู่ เราก็สิว่านให้นั่นหมดเลยครับเราก็อีกให้น้อยเครื่องนึง เราก็ให้นั่นเราก็เฮาก็สิขึ้นไปเฮ็ดข้าวเจ้าครับ เฮ็ดยากเฮ็ดซ่าซะให้นี่ ทุกปีเอาโลดครับ ไปเดี๋ยวสามที่ไปว่านพาไปว่านเขาให้คุณพี่น้อง ให้เครื่องคุณแม่บ้านเขากำลังว่านอยู่คุณ พันเขาก็เอามา ประมาณถุงหนึ่ง นี่ครับให้นี่ก็สิว่านมาคือกัน เขียวๆนี่เหม็นหญ้าเลยครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวสามทิศขอหวานเขากัน ทิศลาปั้นให้นั่นทีแล้วแล้ว เอาพี่น้องฝนก็ตก ข้าวเหนียวพอแล้วพอแล้วข้าวเหนียวหมดแล้วครับปั้นซ้ำนี่ละเดี๋ยวให้ทิศลาไป ปั้นข้าวเจ้าต่อ ฝนตกบักแข้งเลยพี่น้องว่าหันโอ้ยให้ เฮ็ดแล้วจังตกกับบ่ ดีมันบ่อนตกโดนครับ เพราะว่าถ้ามันตกแห้งมันสิเหนียว เม็ดเขามันสิติดไปน้ำ ลอตเตอรี่น้ำ ล้อรถเนาะครับนี่ นี่ครับเฮ็ดหนึ่งสองสาม แล้วก็ให้รูปครับ ฝนตกบักแห้งเลยมัน เป็นตมเป็นยังหมด เหลือแต่ข้าวเจ้าวันนี้ตอนนี้ก็ยังลิ้นลิ้นอยู่ครับเดี๋ยวสามทิศเสือเขาไปเอาเครื่องมาพ่นเอาดอกเพราะว่า ถ้าเฮามือว่าน น้ำ ฝนน้ำหยังมันติดในมือเราเฮาสิว่านเขามันสิบ่แตกเนาะครับเดี๋ยวสามทิศสิเข้าบ้านไปเอา เครื่องพ่นมาพ่นก่อนให้ทิลาไปถ่ายอยู่พุ่นครับ ไปพี่น้องขออนุญาตไปเอาเครื่องมาพ่นเขาให้ทิลาให้มันแล้วก่อน เอาพี่น้องให้สุดท้ายแล้ว พ่อพันเขาหมดแล้วครับเปียวมาหัน อีกเที่ยวนึงเขาเจ้า เฮ็ดซ้ำนี่แหละพี่น้อง พ่อมัน เป็นตะเบื้องแน่ครับเพราะว่ามันอยู่ติดหนทางเนาะครับ ให้ข้างลุมกับปั้นเรียบร้อยแล้ว เอาถังมาพ่นเอาพี่น้องเพราะว่าถ้า เขาเอามือว่านเอามัน ฝนมันตกมันลิ้นอยู่เรื่อยครับมันติดมือเขา ตะเบื้องเฮ็ดอีกเที่ยวสองนี่มันสิ เป็นจังได ตรงนี้มันเป็นดินโพนครับดินโพนดินเหนียว มันได้เกิดยากจังน้อย ถ้ามันแห้งมันแข็งสิมันก็บ่เกิดครับ เฮ็ดยากเฮ็ดซ่าแท้เขา หน้าทงนี่เอาใจยากอีหลีครับ เนี่ยเดี๋ยวทิลาก็ขึ้นมาแล้วเที่ยวสุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้ายแล้ว เพื่อนกเพื่อหนูนำ นกพิราบกับบินมาสำรวจบ้างแล้วพุ่นพุ่น ตอนนี้ก็ สามสี่โมงแรกแล้วครับ พุ่นนะลงมาเรื่อยๆอยู่นกพิราบ เก่งคักหูจักเบิดเฮาวานไปใส่นก บุญครับ พุ่นนะ เอา เกิดบ่เกิดก็เศร้าแล้วบ้านนี่ เพราะเศร้ามาเฮ็ดแล้วครับ ตอนแรกก็ ว่าสิว่าน จะเครื่องละพอดีพันเขามันเหมือนแต่ว่าทุ่มที่ยั่งกันมันก็เกิดอยู่ดอกพี่น้อง ถ้ามีน้ำมีหยังมันก็สิแตกก่อแตกหยังอยู่ดอก ก็เลยเอาซ้ำพันเขามี ว่ามัน สิเศร้าได้เฮ็ดแล้วตั้งแต่ไปเฮ็ดหน้าโคกพี่สาวเนาะครับ มันเบิ่งแล้วมันบ่งามหูงามตาก็เลยเอ้ย เอาเฮ็ดก็เฮ็ด ก็เลยพอดีมันขามรถมันขามมาได้แล้วครับก็เลยเฮ็ดปกติ ตะกี้ตะกอนมันก็ขามมาท่านใดดอกที่สามทิศก็เลยบ่ท่านใด ให้ทิหลามาเฮ็ดให้บัดนี้ มันขามห่วยมาได้ก็เลยเอาให้ทิหลามาเฮ็ดให้ครับ แต่นกพิราบนี่แล้วหลายแห้ง นี่ครับบรรยากาศยามแลงพี่น้องหลังจากฝนตก ตกแห้งอยู่แต่ตกบ่โดนครับ บรรยากาศ ดีๆครับอากาศบริสุทธิ์ ทำทองให้ทองหน้าเฮ้าครับคุณผู้เก่าผู้พันค่ำก็ได้ ไปครับสามทิศกับสี่ขอตัวขออนุญาตเมียนสิ่งเมียนของ เก็บของเข้าบ้านแล้วเปียกครับเปียกตากฝน เปียกสิไปขออาบน้ำอาบในเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าแพรก่อนครับเดี๋ยวสิบ่สบายเนาะครับเนาะเดี๋ยวบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง ครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาเมื่อสุขุสุขคนล่ะครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังกันจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ